จากสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสาน ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงเหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิง ก็ต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน จากปัญหาอุทกภัยกันเยอะมากๆค่ะ และหนึ่งในคนบันเทิงที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือพี่บุ๋มปนัดดา ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกๆ พร้อมกับยังเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะ ล่าสุดพี่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพพิธีกรอย่างพี่หนุ่มกรรชัย ที่ได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน พร้อมกับระบุข้อความด้วยค่ะว่า พี่หนุ่มกรรชัยทักหาบุ๋มฝากเงินมาช่วยฟื้นฟูความเดือดร้อนของชาวบ้านหนึ่งล้านบาท สุดยอดเลยค่ะพี่หนุ่ม น้ำตาจะไหล ขอบคุณแทนประชาชนที่เดือดร้อนด้วยนะคะ แกไม่ชอบให้อวยหรอก ชอบทำเงียบๆ แต่บุ๋มอยากให้ทุกคนได้รับรู้ ว่าแกใจดีมากแค่ไหน พวกเรารักพี่หนุ่มค่ะ